โอ องค์พระจอมราชาบุตรองค์พระเจ้า ผู้ปกเกล้าสากล ทรงยอมสิ้นพระชนไถ่โทษพ้นทางความตาย ให้มีชีวิตใหม่ กลับสู่อ้อมแขนองค์พระบิดาผู้ทรงชัย ทรงเป็นพระคุณยิ่งใหญ่ ใครจะเหมือนดังพระองค์ มีความรักใดจะยิ่งใหญ่เท่าพระเยซูผู้พลีแม้ชีวาย ได้ทรงมอบพระกายเครื่องหมายรักนำชีวา ให้คงอยู่คู่ลา ปังจากสวรรค์ทรงชีวิตสิ้นศักดิ์สิทธิ์บูชา เชิญเราพ้องชาวโลกา มาถวายพรพระองค์
ขอนบไหว้กราบ นมัสการ ว่า ให้เราร่วมแสสองขอบพระคุณร้องฮาเลลูยา ทูลร้อง ชู ช่อดอก พวกพรรษา ข้าพระบาทปรารถนา จากเรา จะสา เป็นเครื่องราชรองรับพระบาท พระองค์จรินา นกราบัดนี้ พระเจ้า ข้า
เชิญพร องค์ทรงดำเนินสู่ยังพลับพลา ที่เตรียมไว้พร้อมพรัง ขอพรพระทรงหลั่งดังฝนที่โปรยลงมา ให้ชาวไทยทั่วหน้า อังจากสวรรค์ทรงชีวิตพระคริสตกายา องค์ความรักและเมตตา ขอทรงพระกรุณาเถิด
ร่วมถวายบูชาในพระคริสตเจ้า พลีหัวใจด้วยรักเป็นบูชา บนกางเขนบัลลังก์การรับใช้ โลกา บนพระแท่นบูชาหนึ่งเดียว ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้ประทานปังและองุ่น กลับกลายเป็นกายาและโลหิต ขอเทิดเกียรติแด่องค์พระเจ้าผู้บันดาลชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ให้เราได้สนิทกับพระองค์
ร่วมกับควันกำยานนำถวายพระเกียรติ จากหัวใจข้าน้อยด้วยภักดี จากแรงกายคือผลแห่งเลือดเนื้อชีวิต โปรดรับบูชานี้ด้วยเถิด
เชิญเราขับร่วมสรรเสริญศีลมหาสนิท ตามทุนและอาคม พระองค์ได้ประทานอาหารจากสวรรค์แก่มนุษย์
อาหารนี้แหละเลี้ยงวิญญาณข้าพเจ้าอย่างแท้จริง
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ประทานศีลศักดิ์สิทธิ์น่าพิศวงนี้ เป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระทรมานของพระบุตร โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคารพสักการะพระธรรมล้ำลึกแห่งพระวรากายและพระโลหิต เพื่อจะรับรู้เสมอถึงผลของการกอบกู้ พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิต ตลอดนิรันดร
อาเมน จงสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้เป็นเจ้าแท้และมนุษย์แท้ จงสรรเสริญพระนามพระเยซู จงสรรเสริญพระหฤทัยอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระองค์ จงสรรเสริญพระโลหิตอันประเสริฐยิ่งของพระองค์ จงสรรเสริญพระเยซูในศีลมหาสนิท จงสรรเสริญพระจิตทรงบรรเทา จงสรรเสริญพระนางมารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าชนนีของข้าพเจ้า จงสรรเสริญการยกขึ้นสวรรค์อันรุ่งเรืองยิ่งของพระนาง จงสรรเสริญพระนางมารีพรหมจารีและมารดา จงสรรเสริญนักบุญโยเซฟ พระสดาผู้บริสุทธิ์ยิ่งของพระนาง
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้ว จงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า